สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะมื้อนี้เจสิพากินขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่แบบอมฮูดจ้าเปื่อยๆชิ้นโตๆกันไปเลยค่ะ เริ่มแรกก็สิมาเก็บผักจากสวนค่ะผักก็สิมีอีหยังผักก็สิยังบ่มีบ่หลายดอกค่ะก็สิมีสะระแหน่แล้วก็ผักซีลาวค่ะผักซีลาวนี่ตัดไปเทื่อละจุ่มเลยนะคะตัดไปแล้วเขาก็สิป่งขึ้นมาใหม่ค่ะได้ผักซีลาวได้สะระแหน่สะระแหน่นี่เข้ากันคักเนาะจ้ากับข้าวปุ้นน้ำยาจ้าก็สิมาตัดอันตะไคร้ตะไคร้หรือหัวซิงไคค่ะหัวซิงไคก่อนนี่ได้มาจากบ้านนะช่วยค่ะเอามาปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะบัดนี้ก็เออได้ผักแล้วแล้วก็สิพายางอันขึ้นเทิงเฮือนค่ะสิพายางเข้าครัวดอกไม้ก็กำลังงามเลยค่ะดอกไม้อ้ายกำลังงามเลยค่ะบัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งบักม่วงเออบ่ทันได้ขึ้นเทิงเฮือนพาไปเบิ่งบักม่วงค่ะปีนี้บักม่วงเป็นตาดกอยู่เด้อจ้ะคันบ่มีพายุเข้าเด้อกำลังมีหน่วยดอกแบบว่ามีหน่วยตะมุตะมิค่ะพริกหอมแดงตะไคร้ขิงกระชายและปลากระป๋องนำไปตำรวมกันค่ะบัดนี้ก็สิต้มน้ำให้เดือดนะคะเอาคือนั่นเดือดแท้น้ำเออนี่แหละต้มน้ำให้เดือดก็ใส่ปลากระป๋องและเครื่องแกงที่เราตำรวมกันค่ะใส่ตีนไก่ใส่เลือดเป็ดต้มสุกค่ะใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมมาที่นี่ก็สิมาปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรสและรสดีค่ะ ตุ๋นต่อไปให้ตีนไก่เปื่อยดีค่ะพี่น้องตุ๋นให้ตีนไก่เปื่อยดีแล้วแล้วก็สิมาใส่ต้นหอมกับผักชีลาวท้ายสุดพร้อมซดจ้า
บุยไอทวนทวนควนห้วยห้วยจ้าพี่น้องโอ้มื้อเช้านี่ฮ้อนๆบ่ายมาฝนตก หนาวเสย โอ้ยมันคือวันเดียวกันค่ะ อากาศอยู่ออสเตรเลียแปรปรวนอ๋อเอาอืมยำสะระแหน่กับผักชีลาวค่ะ สดๆจากสวนแซ่บ ได้ยินเสียงฝนมาจากพี่น้องฝนตก เอาอมหุ่นอมหุ่นตีนไก่อืมเปรี้ยวดีดีอืมใกล้ๆเลยอืมแซ่บ <laughs> เอานี่ข้าวปุ้นนี่อืมข้าวปุ้นเน้นๆหมุนจากด้านหน้าเลย เส้นเหนียวนุ่มค่ะ บ้านเฮาฝนเช้าตกไปค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวนแหน่จากสวนที่จะไปเก็บมา เมื่อเช้าเนี่ย เอ้า เบิ่งเปื่อยค่ะเปื่อยหลาย ควร ลิเดียลิเดียน่ะก็เตะเข่ากูเลยจ้าโอ้ยตียังไงเปื่อยๆ อืม เลิศ Red radish ขนมจีน มากินหัวปุ้นเนี่ย นี่แต่ไหนมันจะเข้ากันนะจ๊ะเวลากินขนมจีนชอบกินกับผักอะไรคะ ส่วนตัวเจ้ ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ อืม ที่สำคัญ ถ้ากินขนมจีนนะ ต้องมีตีนไก่ค่ะบ่ว่าชินน้ำยาปลาหรือว่าน้ำยากะทิ หนาว ตอนเจ้าอาทิตย์นี่บายเลยพี่น้องบ่ทันทำเลยแล้วมันบ่มีแดดแล้วมันก็ฝน อ่า หนาวแบบนี้เหรอ เป็นตาไน อืม เอา ตัวท้ายตัวท้ายค่ะ บายผักจะเต็ม กวนยังอายเพื่อนนกวนหัวหัวอยู่ยังอ่อนๆอยู่ค่ะกินบ่ได้เบิดอยู่